นี่ภาพใหญ่เนี่ย
ค่ะ
firm ใดก็ตามบริษัทใดก็ตามหน่วยผลิตใดก็ตามที่ไม่สามารถจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทันกับเทคโนโลยีสงสัยจะตายไปเรื่อยๆก็จะเหลือแต่บริษัทที่สามารถใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่
ค่ะ
มาเซิร์ฟหรือมาตรงกับความต้องการของลูกค้าก็ผลิตสินค้าหรืออะไรก็ตาม คนก็จะตกงานมากขึ้นเพราะจะใช้เครื่องจักรมากขึ้นหุ่นยนต์มากขึ้นไปเรื่อยๆแม้กระทั่งแพทย์ ผมได้ยินมาว่าแพทย์ด้วยนะ
แพทย์ด้วยเหรอคะ
ใช่
ครับ
<laughs>
ปรากฏว่าคนไข้
ฟัง
นี่นะ
ไปเนี่ย
แล้วหนาวเลยค่ะค่ะ
แทนที่จะให้หมอเป็นคนวินิจฉัย ไปเล่าอาการให้หุ่นยนต์ฟัง
ค่ะ
หุ่นยนต์ก็สามารถที่จะประมวล Big Data เลยว่าคนที่เป็นอย่างนี้เนี่ยในอดีตไม่ใช่ว่าแพทย์คนหนึ่งปกติจะเจอคนไข้อย่างมาก10,000 คน 20,000 คน
ค่ะ
นี่เขาไปประมวลเป็นล้านล้านคนด้วยอาการแบบเดียวกัน
อืม
มันออกมาเลยว่าคนคนนี้น่าจะเป็นโรคนั้นสั่งยาเสร็จเรียบร้อยตกลงแพทย์ก็จะตกงาน
ค่ะ โอ้มีคนประมวลคิดให้อืม
ต่อไปหุ่นยนต์ ต่อไปหุ่นยนต์ก็จะผ่าตัดได้ด้วย
ใช่
ก็จะมีคนเพียงแค่ไม่กี่คนที่คุมผ่าตัด
เริ่ม เริ่มใช้แล้วใช่เริ่มใช้การผ่าตัดเล็ก
ค่ะ
ตกลง
อะแล้วพยาบาลไม่ตกงานด้วยเหรอคะ
พยาบาลเนี่ยอาจจะมีโอกาสดีกว่าเพราะมันเป็นเรื่องของ human มันเป็นเรื่องอะไรที่เป็น
ๆใช้มนุษย์ใช้
ใช้มนุษย์จับต้อง
จับต้องใช่
อ๋อ
คือ
แต่ว่าอะไรที่ไฮเทค เราจะเริ่มสู้ปัญญาประดิษฐ์ก็คือสิ่งหุ่นยนต์หรือเครื่องจักรคอมพิวเตอร์พวกนี้
ค่ะที่เขาเรียกกันว่า
ที่มันสร้างตัวมันเองสร้างเพิ่มพูนปัญญาของมันเองเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
AI ค่ะ
จนในที่สุดเนี่ย คนสู้ไม่ได้
อืม
เห็นคุณบอกว่า
ใช่
แข่งหมากรุกก็แพ้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ครับใช่แข่งแชมป์หมากรุกฝรั่งที่ดังมากแกรี่คาสปารอฟคนรัสเซียนะแข่งกับตั้งแต่ดีปบลูนะก็แพ้แล้วก็หมากรุกโกะหมากโกะซึ่งเล่นกันยากมากเนี่ยซับซ้อนมากก็ตอนนี้เครื่องคอมพิวเตอร์ก็ชนะคนได้แล้วด้วยนะอย่างที่เราเห็นนี่เป็น
<chuckles> ค่ะ โอ้โฮ <laughs>
อนาคตที่อาจจะแข่งกับหมากรุกแต่จริงๆ
ครั้งหนึ่งเป็นมือค่ะ
อีกมองต่างมุมอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดเติมมุมคิดที่ต่างกันเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีอุตสาหกรรมที่อย่างที่อาจารย์เจิมพูดถึงเรื่องอาชีพพยาบาลเนี่ยที่แน่นอนครับจะรอดและเผลอๆจะคิดค่าตัวรายได้ต่อหัวแพงขึ้นด้วยก็ได้
ค่ะ โอ้
นะหรือเราก็ต้องปรับตัวต้องปรับคิดเหมือนกันว่าเราใช้เทคโนโลยีมาเสริมเรานะครับผมยกตัวอย่างวิสาหกิจเพื่อสังคมอย่างบริษัท
ค่ะ
Local Alike
ค่ะ
LOCAL ALIKE ทำธุรกิจท่องเที่ยวชุมชนนะครับคุณอยากจะโชว์เคสว่าชุมชนเนี้ยมีวัฒนธรรมความเป็นอยู่นะครับมีศิลปะวัฒนธรรมยังไงเนี่ย
ค่ะ
เขาก็พยายามจะใช้ความที่สัมผัสต้องกับบุคคลในชุมชนนั้นๆคุณต้องการยังใช้คนอยู่ในอุตสาหกรรมการให้การบริการการท่องเที่ยว
ค่ะ อืม
แต่ในขณะเดียวกันเวลาเขาขายทัวร์เขาขายอะไรครับ
ค่ะ
ผ่านออนไลน์ ผ่านแพลตฟอร์ม สามารถขายให้ไกลๆถึงคนในแอฟริกามาเที่ยวกรุงเทพได้
โอ้โฮ
ขายให้ไกลถึงเปรูถึงลาตินอเมริกาได้ ก็เป็นการใช้เทคโนโลยีมาเสริมและขายของได้มากขึ้น
ค่ะ อื
นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่ามันต้องคนที่เก่งเนี่ยก็จะรอดตัวและได้รายได้สูงขึ้น
ม
แต่คนที่ปรับตัวไม่ได้หรือไม่อยากจะคิดนอกกรอบ
ค่ะ
หรือไม่คิดจะหาสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยก็จะยากหน่อยครับ จะอยู่ยากขึ้น
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้อาจารย์เจิมช่วยเติมมุมคิดหน่อยค่ะว่า มีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมคะเทคโนโลยีเข้ามาตูมตามแล้วก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย
ผมเนี่ยเป็นห่วงอยู่ 2-3 เรื่อง
ค่ะ
ประการที่หนึ่งเนี่ย ผู้ที่ใช้เทคโนโลยีพวกนี้ได้
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็น firm ขนาดใหญ่ที่ใช้เทคโนโลยีพวกนี้เอามาตกลงคนงานก็คนทั้งหลายก็จะต้องถูกว่างงานไปเรื่อยๆ firm ขนาดที่ใช้เทคโนโลยีไม่ได้ก็ตาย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 ไป ในที่สุด รัฐจะต้องหันมาเก็บภาษีจาก firm ที่หรือหน่วยผลิตที่สามารถใช้เทคโนโลยีนี้ได้
ค่ะ
เพราะจะไปเก็บภาษีจากบุคคลธรรมดาเนี่ย
ใช่ใช่
เก็บยากละ
ส่วน
ค่ะ
เรื่องเก็บภาษีกับเรื่องเสริมทักษะความสามารถในการทำวิชาชีพครับอย่างสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการยุคใหม่หรือ New Economy Academy NEA ของกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ
เขาก็เสริมว่าสอนทักษะใหม่ๆเลยครับ video marketing การขายของออนไลน์มากขึ้นคือมันก็มีความเสริมว่ารัฐต้องปรับตัวว่าเก็บภาษีหรือต้องเพิ่มทักษะ
ฐานภาษีอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่
อืม ค่ะ
ประเด็นที่สองก็คือว่าเมื่อมันมีคนจะต้องว่างงานเยอะเลยเพราะว่าเครื่องจักรมันมาแทนไม่ใช่เครื่องจักรหรอกไอ้คอมพิวเตอร์มันมาแทนทั้งหมดไม่ว่ารูปหุ่นยนต์รูปอะไรก็ตามนั้น ในที่สุดแล้วเนี่ยรัฐอาจจะต้องมี สวัสดิการที่ให้เงินจำนวนหนึ่งเป็นเงินเดือนกับทุกคนในประเทศ
แบบ universal เลยเหรอคะอาจารย์
ใช่กับทุกคนในประเทศด้วยเงินจำนวนหนึ่งเพราะเขาว่างงานเขาก็อยู่ได้
แล้วจะไปเอาเงินมาจากไหนอะคะ
ก็ไปเก็บจากคนที่ใช้เทคโนโลยีประเด็นก็คือว่าคนที่ใช้เทคโนโลยีแล้วโตวันโตคืนตรงนี้มันอยู่ที่ไหนอีก ถ้ามันอยู่ที่ต่างประเทศแล้วมันจะไปเก็บกันยังไง
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็จะยุ่งเพราะว่าอย่างที่คุณบอกไม่ว่าลาซาด้าไม่ว่าจะเป็นไอ้นู่นไอ้นี่เนี่ยมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ถูกไหมครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นประการที่สาม
ค่ะ
รัฐทั้งหลายจะต้องร่วมมือกัน ถ้าคุณไม่ร่วมมือกันอย่างประเทศไทยคุณไปสู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่พวกนี้ Google Facebook Lazada หรืออะไรก็ตามที่พูดกันนะอาลีบาบาเขาไม่สนเลยครับอย่างประเทศไทยเนี่ยคุณจะไปเล่นงานเขาเนี่ย
ค่ะ อืม
มันยากมาก
ค่ะ
แต่ถ้ารัฐทั้งหลายร่วมมือกัน
ร่วมมือกันค่ะ
ตกลงกันอ้าวคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ย มันเกิดจะเป็นรัฐเดี่ยวแล้วมันอาจจะต้องมีโลกบาล
อืม ค่ะ
คือรวมกันแล้วมันแทนที่จะมีรัฐบาลก็
<chuckles>
อาจจะ
มีโลกบาล
โลกกับ
บูรณาการร่วมกัน
ที่จะค่อยค่อยค่อยมาบูรณาการร่วมกัน
ค่ะอืม
แล้วก็จ่ายเงินอย่างที่บอกว่าคนที่ประชาชนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรใช้เครื่องจักรแล้วรัฐก็เก็บเงินจากที่คนใช้เครื่องจักรมาแล้วก็จ่าย
ค่ะ
พื้นฐานรายได้พื้นฐานให้กับคนทุกคน
ค่ะ
ผมกลัวว่ามีประธานาธิบดีอย่างโดนัลด์ทรัมป์และมีอย่างคิมจองอึนเกาหลีเหนือหรือมี
โอ้โฮ
<laughs> ดูตาเต้อย่างฟิลิปปินส์ดูตาเต้โบริ
เป็น โลกบาลนะ
<chuckles>
<laughs> อาจจะมีความ
ค่ะ แล้วการที่เทคโนโลยีมันเข้ามาเยอะแล้วก็แบบว่ามีทั้งข้อดีข้อเสียต่างๆมากมายเนี่ยเราควรจะปรับตัวยังไงบ้างอะคะ
ผมว่าต้องปรับวิธีคิดใหม่เยอะนะครับเพราะว่าอุตสาหกรรมใหม่ๆมันเกิดขึ้นแล้วเรานับวันนับวันเนี่ยแรงงานเราน้อยลงน้อยลงนะครับเรากำลังเข้าสู่สังคม สูงอายุแรงงานเราน้อยลงแรงงานที่เราเคยได้จากต่างด้าวจากพม่าจากเขมรจากลาวเนี่ยอนาคตเขาจะกลับไปประเทศเขาด้วยเพราะฉะนั้นการที่หุ่นยนต์มามี automation มากขึ้นอัตโนมัติทุกอย่างใช้ในโรงงานได้เล็กลงได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับไม่ได้แค่จะมาแย่งงานคนเรานะครับเขาจะช่วยเราเพราะอนาคตเราจะมีงานที่คนเหล่านี้ไม่ต้องการทำคนไทยไม่ต้องการทำงานนะครับในโรงงานแต่มีหุ่นยนต์มาช่วยลดภาระตรงนี้ไปในแง่ตรงนี้แต่ผมคิดว่าการศึกษาแล้วก็ training สำคัญเพราะว่าอย่าลืมว่าการที่คุณมีปริญญาตรีสมัยนี้จบมาปริญญาตรีปริญญาโทบางคนด็อกเตอร์ปริญญาเอกยังหางานยากเลยใช่ไหมอาจารย์เจิมครับเพราะฉะนั้นเวลาหางานยากแล้วเนี่ยคุณต้องคิดถึงวิชาชีพว่าการศึกษาก็ต้องเปลี่ยนความคิดรัฐบาลต้องคิดว่าคุณจะสร้าง บุคลากรทรัพยากรมนุษย์ใหม่ให้กับประเทศเพื่ออนาคตอุตสาหกรรมในอนาคตนะครับหรือเปล่าปัจจุบันเนี่ยองค์กรเอกชนภาครัฐเนี่ยกำลังสร้างคนครับเพื่อสอบแล้วก็สอบตกบ้างผ่านบ้างเรื่องความจำใช่ไหมครับจำวิชาจำทฤษฎีแต่ไม่สอนให้คนคิดไม่มีการให้สร้างมุมคิดใหม่ๆเติมมุมคิดใหม่ๆได้เนี่ยมันทำยังไงที่เราจะสร้างคนให้สามารถรับแล้วก็รับกับความเปลี่ยนแปลงโลกที่เร็วได้มากนะครับไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอนาคตนะครับการต่อสู้กันเรื่องสภาพแวดล้อมมิตินี้เรื่องมิติการแพทย์ในหลายมิติสังคมเนี่ยนะครับมันจะทำให้คนเราต้องมีกรอบความคิดที่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นระบบการศึกษาเราก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยและการศึกษาตลอดชีพหรือ
ค่ะ ค่ะ
lifelong learning เนี่ยรัฐบาลก็ต้องเอาเป็นนโยบายแห่งชาติและพยายามพัฒนาตรงนี้ด้วยไม่รู้อาจารย์เจิมมองยังไงตรงนี้
ค่ะ อาจารย์เจิมมีอะไร
คือเวลาที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้
ค่ะ
และผมเชื่อว่าใน 5 ปีข้างหน้าจะเปลี่ยนเร็วอีกอย่างมหาศาลเลย เพราะปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้น AI ที่มัน
ค่ะ
เพิ่มพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ และเร็วมากๆ ผมคิดว่าจะมีบริษัทหรือหน่วยผลิตที่ปรับตัวไม่ได้ จะต้องตายตายตายไปเยอะนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะแวดวงการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะแวดวงอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์หรืออะไรต่อมีอะไรก็ตามมันจะตาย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 ไปเยอะเลย
อืม
คนที่จะอยู่ได้เนี่ยมันก็มีโจทย์วิธีคิดสองทาง ทางที่หนึ่งก็คือว่า โจทย์ยังคิดแบบเก่า แต่เอาเทคโนโลยีเข้ามาเสริม
ครับ
กับโจทย์แบบที่สองลืมวิธีคิดแบบเก่าเลย ดูว่าเทคโนโลยีใหม่มันคืออะไร เรียนรู้จากมัน และจะใช้งานมันอย่างไรให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค จับแมทช์กันและสร้างวิธีใหม่
ค่ะ
ผมให้แง่คิดนิดเดียว ว่าในสมัยหนึ่งที่เราคิดค้น เรื่องปืนได้ กองทัพอังกฤษกับฝรั่งเศสสู้กันก็ดี อังกฤษกับสกอตแลนด์สู้กันก็ดีคุณนักเรียนอังกฤษ พอเวลาสู้กันเนี่ยยังใช้วิธีสู้แบบใช้ดาบ ถูกไหมครับใช้ดาบกับใช้หอก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ตั้งแถวเป็นกองทัพแล้วเดินเข้าลุยกัน
ครับ
อืม
แต่พอคุณมีปืน คุณดันลุยเดินเข้าหาลุยกัน แล้วก็ยิงกัน มันก็ตายกันหมดครับ เพราะวิธีการยังใช้วิธีแบบเก่า คิดแบบเก่า แต่เอาเทคโนโลยีใหม่มาใส่
โอ้
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องคิดใหม่ไหมว่าเอ๊ะ เทคโนโลยีใหม่คือปืนสมัยนี้เทคโนโลยีใหม่คือ AI คือคอมพิวเตอร์ทั้งหลายที่มันหุ่นยนต์พวกนี้ ถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงกับมันอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่เลย อันนั้นอาจจะเป็นวิธีคิด และสุดท้ายถ้าประเทศไทยยังคิดไม่ทัน เราประเทศไทยจะอยู่ได้ไหมในเมื่อบริษัทไหนคิดไม่ทัน ก็เจ๊งเจ๊งเจ๊งไปเรื่อยๆ ตกลงถ้าประเทศไทยทั้งประเทศปรับตัวไม่ทันกับเทคโนโลยีตรงนี้ ในที่สุดแล้วมันจะประเทศไทยจะเจ๊งหรือจะอยู่ได้ไหม
อื
อันนี้ก็น่ากลัว
เป็นมุมคิดที่น่า
ใช่ครับ ต้องคิดให้ทันเพราะจริงๆประเทศไทยเราเนี่ยเรื่องอุตสาหกรรมใหม่ๆเนี่ยครับมันขึ้นอยู่กับกฎหมายด้วยผู้กุมกฎถ้าผู้กฎหมายตามไม่ทันก็จะเกิดปัญหาเพราะว่าเทคโนโลยีใหม่ๆบางอย่างเนี่ยไม่ต้องการใบอนุญาตไม่ต้องการอะไรต้องการทดลองก่อนใช้แล้วมีคนใช้ไหมอย่างเรื่องแท็กซี่เรื่อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
Uber เรื่อง Grab นี่ชัดเจนเลยว่าประชาชนอยากใช้ใช้แล้วเนี่ยสามารถให้เขาปลอดภัยขึ้นหรือถูกลงเดินทางสะดวกง่ายขึ้นก็เป็นการให้การบริการที่ภาครัฐตอนหลังค่อยมากุมกฎก็ได้เทคโนโลยีบางอย่างเนี่ยไม่ควรจะเอากฎหมายไปกั้นเขาด้วยการให้ใบอนุญาตหรือออกกฎหมายประเทศใดยิ่งมีกฎหมายมากยิ่งมีใบอนุญาตมากเนี่ยมักจะแปลว่าประเทศนั้นจะมีการเติบโตช้าและมีคอร์รัปชันสูงและมีความเหลื่อมล้ำในสังคมสูงมากขึ้นรัฐบาลอยากลดเรื่องความเหลื่อมล้ำในสังคมเนี่ยผมคิดว่าต้องให้ไงสอนประชาชนให้ใช้เบ็ดเป็นใช้เบ็ดตกปลาเป็นอย่าแค่โยนปลาให้เขาครับคือ
ผมเติมมุมคิดนิดนึงผมเห็นด้วยกับคุณว่ากฎหมายหลายอย่างจะต้องปรับหมดเลยให้เข้ากับหรือตัดทิ้ง
หรือตัดออกไปเลย <laughs> หรือตัดทิ้ง
กับไอ้เทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นและกิจกรรมมันจะเกิดขึ้นใหม่
ใช่ ครับ
กองทัพเองก็จะต้องปรับ
ครับ
ถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรง
ใช่
กองทัพ
มาอย่างดีที่สุด
ครับ
ต้องปรับยังไงบ้างคะอาจารย์
ต้องปรับ เดิมเนี่ยใช้กำลังคนสู้กัน
ค่ะ
ตอนนี้กำลังคนกองทัพก็ยังเยอะแยะ
จริง โอ้ใช่ใช่
ถ้าคุณใช้เทคโนโลยีเข้ามา
ใช่เทคโนโลยีใช่
มันจะลดกองกำลังพลได้เยอะเลยงบประมาณตรงนั้นเนี่ยต้องทุ่มเทกับการศึกษาวิจัยเพื่อจะเรียนรู้เทคโนโลยีทั้งหลาย
ครับ
แล้วกำลังคนพวกนั้นเขาจะไปทำอะไรอะ
ก็ไปทำอาชีพอื่น เพราะว่าไม่งั้นนะคุณจะเอาไว้เลี้ยงไว้แล้วก็ทำอะไรได้แหละครับตอนนี้มันไม่ได้สู้กันด้วย
อื ม
ครับ
ค่ะ
แรงงานหรือไม่ได้สู้กันด้วยคน
เผื่อว่าเขาจะไปเป็นแรงงานแล้วเป็น
ใช่
ตัวกลไกสำคัญในประเทศใช่ค่ะ
ก็ไปทำอย่างอื่นที่จะเกิดประโยชน์ ใช่ไหมครับ
เกิดต่อเศรษฐกิจในประเทศ
อาจารย์เจอบอกว่าปฏิรูปตำรวจแล้วต้องปฏิรูปทหารด้วย
ด้วยแน่นอนครับ
<laughs> เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ
<laughs> ครับ ไม่ง่าย
วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์เจิมศักดิ์กับคุณปริญค่ะที่มาร่วมเติมมุมคิดกันในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเติมมุมคิดกันต่อในวันเสาร์หน้าเวลา
ไม่ง่าย
20:15 น.ถึงเวลา 21 น.นะคะวันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ